นี่ก็เกี่ยวไม่เสร็จนะครับ บวบหลุด เนี่ยเสียหลังว่า ไร่ละสองร้อยห้าสิบบาทนะกินน้ำมันนะ มันเป็นเพราะอะไรครับมีใครรู้สาเหตุนะครับ เอส สองพัน แต่อีกคันประหยัดนะครับอีกคัน เอส สองร้อยเหมือนกันครับประหยัด ใครมีวิชาบ้างครับแนะนำมาหน่อยครับเนี่ย ไร่ละสองร้อยห้าสิบเกี่ยวไร่ละห้าร้อยไม่เหลืออะไรหรอกครับเจ๊งครับเจ๊ง เขาบอกกินน้ำมันมากคันนี้แต่คันนี้เกี่ยวดี เกี่ยวสะอาดด้วยครับเกี่ยวสะอาด เขาเพิ่งเล่นปีแรกด้วยครับ ไม่เคยเล่นด้วยรถเกี่ยว บอกว่าทอแล้วเท่าแก่แมคโครครับเท่าแก่แมคโคร นี่ไม่ธรรมดานะหกตันห้านะนี่ น้ำหนักนะหกตันกว่าเนาะ ดูพ็อกเก็ตหมดแล้วครับคมกริบเลย เสียดายนะ แต่โซ่ยังสวยอยู่เลยนะ ดีไม่ดีเสียบบูทแตกเลยเลย แต่โซ่ไม่กินเลยครับแก้มโซ่สวย ถ้าใครมีสูตรบ้างครับนี่ คือต้องทำกาวนาใหม่ แต่ผมก็เดาว่ากาวนาแหละ เพราะว่าเวลาเกี่ยวด้วยกันมัน มันเร่งเยอะครับมันต้องเร่งเยอะเร่งเยอะมาก น้องเขาว่าไม่เร่งก็ไปไม่ได้ ต้องทำกาวนาไหมแต่อีกขั้นน่าประหยัดนะ โอ้เหยียบพื้นเหล็กเลยไม่มีบางฝุ่น แบบนี้อันตรายมันลื่นครับรถมันลื่น เวลาสาดเข้าโค้งเข้าอะไรนะอันตรายครับ แท็กเหล็กกับเหล็กนะสีกันนะลื่นเลยแหละ ตุ่มมาตรฐานจัดเลย ตุ่มหนึ่งนิ้วเลยเหล็กแท่งหนึ่งนิ้วอ่าแนะนำกันมาหน่อยครับเผื่อเซลังเขาจะมี วิธีแก้ครับ เขาบอกก็เขาไม่เกี่ยวแล้วครับมันมันกินน้ำมันเกิน ก็เลยไม่เกี่ยว เนี่ยต้นทุน สองพันห้าเกี่ยวได้ห้าพัน ยังไม่หักลูกน้องยังไม่หักค่าสึกหรอค่าเทรลเลอร์อีกไม่เหลือ ระบบสตาร์ทข้างรถ
รู้เรื่องเลยมึงอะไรขึ้นคนเดียวเมื่อคืนเนี่ย โยก
นี่ สตาร์ทข้างครับ อ่ะไปแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ ไม่เอาท้อแล้วครับ มาเป็นร้อยกิโลเลยนะ มาไกลเหมือนกันนะนี่ เกือบร้อยโล เกือบเกือบร้อยโลอ่ะ มาจากอรัญนู่น อ่ะ สู้ต่อครับ เขาเป็นเคยเล่นแต่แมคโครเขาไม่เคยเล่นรถเกี่ยวครับ อ่ะ โชคดีครับ สู้ต่อ ก็เกี่ยวคันเดียวครับ บักแดนเกี่ยวอยู่